กลิ้งกลางดงที่มีสรรพคุณมากมายที่รู้จักกันโดยทั่วไปนั้น มีอยู่หลายต้นด้วยกัน นะครับเรามารู้จักกันที่ว่า ต้นไหนบ้างที่นิยมเรียกว่ากลิ้งกลางดง กลิ้งกลางดงเนี่ยโบราณท่านเรียกตามลักษณะของหัวอากาศ หรือหัวใต้ดินหรือหัวบนดิน นะครับที่มีลักษณะกลมแล้วก็สามารถที่จะ ร่วงหล่น กลิ้งไปตามพื้นดินได้ท่านเลยเรียกว่ากลิ้งกลางดง ในโบราณท่านนิยมใช้เรียกพืชก็คือว่านกลิ้งกลางดงว่านพระฉิมว่านสามพันตึง และบอระเพ็ดพุงช้าง ว่านกลิ้งกลางดงว่านพระฉิม ว่านสามพันตึงเป็นไม้เถาที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันมีลักษณะคล้ายกันมาก ใบ ก็เป็นลักษณะรูปหัวใจจะต่างกันเพียงแค่ว่าสีเข้มสีอ่อน หรือว่าสั้นหรือยาวกว่ากัน ลักษณะที่ต่างกันเนี่ยโบราณท่านจะสังเกตดูจาก หัวอากาศนะครับหรือที่ทางอีสานเรียกว่าหำนั่นนะครับ ก็มีลักษณะแตกต่างกันไปนะครับซึ่งจะกล่าวต่อไป กลิ้งกลางดงทั้ง3ชนิดนี้ ต่างประเทศเนี่ยนิยมใช้กันมาแต่โบราณ ใช้ทำทั้งเป็นยาและอาหารเขาก็มีวิธีการที่จะทำลายสารพิษที่อยู่ในหัวออกไปเสียก่อน เช่นเดียวกับการทำกลอย ในประเทศไทยเราเนี่ยนิยมนำมาใช้เฉพาะในเรื่องของด้านยาและเป็นเครื่องรางของขลังนะไม่ได้ทำมาเอามาทำเป็นอาหารนะครับ ซึ่งก็เป็นการใช้ในปริมาณที่น้อยมากจึงไม่ค่อยปรากฏในเรื่องของความเป็นพิษ แต่หากว่าถ้าใช้มากเกินไปนะก็อาจจะเกิดอาการเป็นพิษคันหรือเมาได้ จากสารพิษที่ชื่อไดออสโครีน สารไดออสโครีนเนี่ยมันจะทำให้เกิดมีอาการใจสั่น วิงเวียนศีรษะคันคอคลื่นไส้อาเจียนเหงื่อออกซีดตาพร่าอึดอัดเป็นลมตัวเย็น ถ้าหากว่ารับประทานมากก็อาจจะมีอาการ ชักกระตุก กดประสาทส่วนกลาง นะหรืออาจจะทำให้มีอาการชักจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ ลักษณะของหัวอากาศ ของพืชทั้ง3ชนิดนี้มีความแตกต่างกันที่น่าสังเกตก็คือ ว่านกลิ้งกลางดง ผิวของหัวอากาศ จะมีสีน้ำตาล เข้มถึงน้ำตาลดำ มีตุ่มที่ไม่สูงใหญ่มากนัก ตรงกลางตุ่มจะมีจุดสีขาวแล้วก็มีเส้นขอบเป็นวงสีขาว ตรงกลางตุ่มมักจะบุ๋มลงไป ใช้เป็นยาสำหรับแก้พวกฝีกาฬต่างๆหรือว่าพกติดตัวไปก็ทำให้อยู่ยงคงกระพันชาตรี ชนิดที่สองก็ว่านพระฉิม ผิวของหัวอากาศเนี่ยจะมีสีน้ำตาลอ่อนลงไปอีกนิดนึงผิวมีตุ่มนูนออกมามากเหมือนกันกับลูกมะกรูด แต่ว่าไม่มีแต้มตาหรือขอบสีขาวส่วนใหญ่มักจะไม่มีรอยบุ๋มแต่ก็จะมีรอยบุ๋มอยู่บ้างนะครับในบางหัวนิยมนำมาพกติดตัวให้อยู่ยงคงกระพันชาตรีหรือว่าปลูกไว้ในบ้านให้เป็นสิริมงคล ชนิดที่3ก็คือว่านสามพันตึง ผิวของหัวอากาศเนี่ยจะมีสีน้ำตาลเข้มถึงน้ำตาลดำอมเทา มีตุ่มนูนออกมามากโดยทั่วๆไป แต่ก็ไม่มีแต้มตา หรือขอบสีขาวใช้ในทางคงกระพันชาตรี ในพืชชนิดที่4ก็คือบอระเพ็ดพุงช้าง บอระเพ็ดพุงช้างเนี่ยยังแบ่งออกเป็นได้3กลุ่มด้วยกัน ใช้ได้ทั้งแก้ทางโรคเลือดโรคมะเร็ง ระบบประสาทโรคติดเชื้อบำรุงกำลังทางเพศโรคผิวหนังต่างๆเป็นต้น แต่ว่าก็มีความเป็นพิษต่อเซลล์สูง บอระเพ็ดพุงช้างเนี่ยแบ่งออกเป็น3กลุ่มเช่น บอระเพ็ดพุงช้างตัวเมียนะครับในเอกสารตอนหลังๆเนี่ยมักจะเรียกว่าบอระเพ็ดพุงช้างเฉยๆนะครับ ซึ่งมีหัวตั้งอยู่บนดินหรือตามโขดหินส่วนใหญ่จะมีลักษณะทรงกลมเนื้อในของหัวจะมีสีขาวอมเหลืองนะครับใบเป็นรูปหัวใจขอบใบเรียบหน้าใบสีเขียวท้องใบออกขาวนวลนิดหน่อยก้านใบสีเขียวเถาอ่อนก็สีเขียวนะครับมียางเนี่ยเป็นสีเหลืองอ่อน ชนิดนี้ก็นิยมนำมาใช้ปรุงเป็นยาครับ ชนิดที่2บอระเพ็ดพุงช้างตัวผู้นะครับ มีหัวตั้งอยู่บนดินเช่นเดียวกันนะครับคืออาจจะตั้งอยู่ตามโขดหินแต่ส่วนใหญ่ชนิดนี้ก็จะมีหัวเป็นลักษณะของทรงกลมนะครับอาจจะมีทรงรีหรือยาวบ้างนะครับแต่ว่าความแตกต่างกันก็คือ ใบ ของบอระเพ็ดพุงช้างตัวผู้ชนิดนี้จะมีรูปหัวใจแล้วก็ขอบใบเรียบเช่นเดียวกันกับบอระเพ็ดพุงช้างตัวเมียชนิดที่1นะครับหน้าใบก็จะมีสีเขียวเข้มมันต่างกันกับบอระเพ็ดพุงช้างตัวเมียตรงที่ก้านใบสีแดง นะหรือว่าสีน้ำตาลอมแดงเถาก็เถาอ่อนเนี่ยจะสีน้ำตาลอมแดงหรืออมแดงเข้มนะครับมียางสีแดงคล้ายเลือด นะครับชนิดนี้จะมียางสีแดงคล้ายเลือดนิยมใช้ปรุงเป็นยาและใช้ในทางคงกระพันชาตรีได้เช่นเดียวกัน ชนิดที่3บอระเพ็ดพุงช้างตัวผู้ที่นิยมเรียกว่ากระท่อมเลือดหรือเป้าเลือดเครือนะ กระท่อมเลือดหรือเป้าเลือดเครือเนี่ยนะครับมีหัวหรือเง่าตั้งอยู่บนดินหรือตามโขดหินเช่นเดียวกันแต่หัวส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะทรง กระบอกยาว บางหัวอาจจะมีลักษณะกลมบ้างนะครับ ผิวหัวนี่จะเป็นสีน้ำตาลไหม้นะฮะ เนื้อในจะเป็นสีชมพูนะครับใบจะมีลักษณะแตกต่างจาก2ชนิดที่กล่าวมาก็คือใบเป็นรูปหัวใจ แต่ว่ามีขอบจักกว้างๆนะอาจจะมี2จัก4จักแล้วแต่ ถ้าเป็นใบอ่อนก็จะเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะครับหรือถ้าใบแก่ก็จะเป็นสีเขียวก้านใบสีแดงนะหรือว่าสีน้ำตาลอมแดงเถาอ่อนก็สีแดงไปจนถึงสีน้ำตาลอมแดง มียางสีแดงคล้ายเลือดเช่นเดียวกับชนิดที่2ในชนิดนี้นะครับไม่นิยมเรียกว่ากลิ้งกลางดงเพราะหัวไม่กลมกลิ้งนะครับหัวไม่กลมกลิ้งจะนิยมมาใช้ปรุงเป็นยาและนิยมมากก็คือนำยางเนี่ยมาทำเป็นยาสักนะครับให้อยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ สำหรับสรรพคุณชื่อวิทยาศาสตร์และก็รายละเอียดต่างๆของพืชทั้งหมดเนี่ยนะครับที่นำมากล่าวเนี่ยผมก็มีจำนวนมากมายเลยนะเราก็จะนำมาเสนอให้ท่านได้ศึกษาต่อไปนะครับเพื่อที่จะได้ให้ใช้สมุนไพรได้ถูกต้นนะถูกวิธีแล้วก็ถูกกับโรคนะเพื่อที่จะได้ช่วยสืบสานองค์ความรู้และภูมิปัญญาไทยสืบต่อไปครับ